คุณผู้ชมเคยสงสัยไหมว่าเทพีเสรีภาพที่อเมริกาเนี่ยคือใคร
นี่ไง เนี่ยหนูเนี่ย
เธอ
อ้าวไม่ใช่เหรอ
เทพีเสรีภาพอะไรจะอ้วนขนาดนี้ <laughs> โอ๊ยขอโทษ
อุ้ยแรงมากอ่ะ อ่ะไม่เป็นไร หลายคนอาจจะไม่รู้จักพี่นิกนะครับวันนี้จะพาไปรู้จักกับเทพีเสรีภาพกัน
ค่ะ
เขาบอกว่าเทพีเสรีภาพเนี่ยเป็นการส่งมอบของขวัญนะฮะจากฝรั่งเศสที่ให้กับอเมริกานะฮะเป็นการเฉลิมฉลองครบรอบ
อืม
หนึ่งร้อยปี
อ
ตั้งแต่วันืที่
ม
สี่ กรกฎาคม พศ
ค่ะ
สองพันสี่ร้อยสิบเก้า
ใช่แล้ว
นะฮะซึ่งออกแบบโดยนะฮะคุณเฟเดริก โอกุส
อืม
บาโทดีโอ้สำเนียงเลิศ
<chuckles> พูดสำเนียงได้อืม
นะฮะและในส่วนของโครงสร้างเหล็กนะฮะออกแบบโดยคุณเออร์แชน
อืม
วิออเล่ เลกุตนะฮะและคุณกุสตาฟ
อืม
ไอเฟล ผู้ที่ออกแบบหอไอเฟลด้วยก็มารวมด้ว่ยอ่าซึ่งนะคะเทพีเสรีภาพเนี่ยประกอบไปด้วยชิ้นส่วนทั้งหมด
อืม อาใชๆ
สามร้อยห้าสิบชิ้นนะคะซึ่งขนมาจากฝรั่งเศสเลยพี่นิกส่วนตัวฐานเนี่ยประกอบในอเมริกาใช้ระยะเวลาประมาณ
อืม ค่ะ อืม
สี่ เดือนไม่นานนะ
อ๋อใช่
สี่เดือน
ก็คือขนชิ้นส่วนมา
อืม
แล้วก็มาประกอบที่นั่นอืม
ถูกต้องค่ะ ลักษณะเนี่ยคุณผู้ชมอาจจะเห็นอยู่แล้วว่าเป็นแบบเทพีสวมเสื้อคลุมชูคบเพลิงที่มือขวา
อืม
มีแผ่นที่เขาถือเห็นไหมคะ อันนี้คือแผ่นจารึกคำประกาศอิสรภาพของสหรัฐนะฮะแล้วก็สวมมงกุฎเจ็ดแฉกมีความหมายด้วย หมายถึงสัญลักษณ์ของทะเลทั้งเจ็ดค่ะแล้วก็ทวีปทั้งเจ็ดถูกต้อง
อืม หรือทวีป อืม
ที่ข้อเท้ายังมีโซ่ที่ขาด บ่งบอกถึงการหลุดพ้นจากความเป็นทาสด้วยนั่นเองอืม
อืม ใช่อันนี้คือมีนัยสำคัญ จริง ๆ แล้วทุกจุดของสัญลักษณ์ หรือว่าอนุสาว่รีย์ต่าง
ใช
ๆ อะค่ะ จะมีการบ่งบอกความหมายมีนัยยะของมันอยู่เสมอ
ใช่ค่ะ อา
ๆค่ะ
ถูกต้องและที่สำคัญเทพีเสรีภาพนะคะได้รับการประกาศให้เป็นมรดกโลกนะคะเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด
อืม อืม ค่ะ
นะคะซึ่งจะบอกว่าตอนนี้มันได้กลายเป็นเหมือนแบบแลนด์มาร์ค
ใช่ๆ
ที่ใครที่มีโอกาสไปอเมริกาก็จะต้องไปถ่ายรูปกับเทพีเสรีภาพ
ถูกต้องหรือเป็นแบบมีของเป็นของที่ระลึกนะมาฝากใช่ๆใช่
อ๋อน่ารักหนูมีหนูมีเป็นเหมือนโมเดลเป็นเทพีเสรีภาพแล้วบางทีหนูก็อยากจะแบบแต่งตัวเป็นเหมือนเทพีเสรีภาพแต่ออกมาแล้วก็คือแบบว่าไม่ใช่อะนะคะ
ๆอืม อ้าวจ้ะ <laughs> ใส่เสื้อคลุม
จริงๆอันนี้ก็เป็นเรื่องราวของเทพีเสรีภาพที่นำมาฝากกันดีจริงๆคุณผู้ชม